เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรางเดี่ยวนะครับ แต่คุณภาพรางของเขาค่อนข้างจะดี เป็นวัสดุแข็งเลยนะครับ คือมันเป็น เอ บี เอส แข็ง วิธีการต่อนะครับ เราจะต่อแบบนี้นะครับ คือคืออย่าไปดันอย่างนี้นะครับ อย่าไปดันตรงๆอย่างนี้ นะครับ ให้เอียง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 เข้าหากันอย่างเงี้ยนะครับ เอียงเข้าหากันอย่างเงี้ย เอียงเข้าไปก่อนปึ๊บ แล้วก็สวมเข้าไป แบบนี้แล้วก็มันก็จะล็อกอยู่ข้างล่าง ตรงนี้เรามาดูด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ยมันจะล็อกอยู่ตรงนี้พอดีกดลงไปนะครับ แบบนี้ นะครับ อย่าไปดันนะครับ อย่าไปดันเข้าหากัน แบบดันดันไปตรงๆอย่างเงี้ย ดันอย่างเงี้ยไปเลยนะมันจะอาจจะหักได้นะครับ อันนี้ก็คือเอียงอย่างเงี้ยนะครับ เอียง เอียงชึบลงไป อยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้ว แล้วก็กดนิดนึง กดนิดเดียว อย่าอย่ากดแรงครับ กดนิดเดียวพอ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยครับ ก็แค่เอียงเฉยๆ นะครับ เนี่ยเอียงลงไปอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ใส่ให้มันลงลงร่อง แล้วก็เข้าไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ชุดล็อกเขาจะมีมาให้ อันนี้จะไม่ได้แกะให้ดูนะครับ คือเขาจะให้แกะ นะครับ แกะตัวล็อกเนี่ย มีมาให้เยอะเลยนะครับ เพื่อไปเสียบล็อกตัวรางข้างๆตรงนี้นะครับ เสียบล็อกปุ๊บแล้วมันก็จะ มันก็จะเสมอขอบมันมันจะเสมอ ส่วนชุดเนี้ย เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ มันไว้สำหรับการซื้อ ไปสองชิ้น เพื่อที่จะต่อรางเพิ่มนะครับ อันเนี้ยนี่ครับ แต่รางที่มันมีมาให้ในชุดจะจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อไปอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งชิ้น คือซื้อไปสองชิ้นนะครับ มันจะสามารถทำอย่างนี้ได้ และตัวสะพานมันจะยกได้นะครับ พวกนี้เห็นไหมฮะ มันจะยกกัน ซึ่งเขาจะมีก้าน เนี่ยมันจะเป็นก้านเล็กๆ นี่เขาจะต่อจากตรงนี้เลยครับ ในชุดตรงนี้เลย เราจะเห็นว่าเนี่ยครับ เนี่ยฐานมันเนี่ยต่อไปเสียบไปเงี้ย แล้วก็วางอีกรางหนึ่งไป ซึ่งอีกรางหนึ่งก็จะมีรูตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ประกอบอย่างนี้นะครับ ใส่อันนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ตัวเนี้ย วางไปอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นตัวยกรางขึ้นมาได้นะครับ เรายกรางขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตัวนี้เห็นไหมฮะ ตรงรูมันตัวนี้กับรูมันอีกข้างหนึ่ง เนี่ยครับ มันจะยกขึ้นไปได้ ยกรางมันเยอะ เหมือนรางลอยขึ้นมา จากอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับ รางกระโดดซึ่งไม่เท่ากัน รางกระโดดอันนึงจะเตี้ย อันนึงเกิดสูง แค่วางไว้เฉยๆ ถ้าเป็นไปได้ติดกาวก็จะดีครับ ติดกาวสองหน้าพวกนี้ แล้วก็แปะเอาไว้ เพราะโอกาสที่รถมันจะ ชนแล้วมันก็ลื่นไปด้วยเลยเนี่ยมันมีอยู่นะครับ ถ่านไม่มีให้นะครับ ต้องไปซื้อเองนะครับ เรามาดูตัวรถกันบ้างนะครับ ตัวรถนี่เป็นรถที่แชสซีเนี่ยจะเหมือนกับ เอ็ม เอ แชสซีของทามิยาแต่ไม่ใช่ของทามิยานะครับ อันนี้มันเป็นเขาเรียกรุ่นนี้ว่าซีรีส์ เอ็ม เค แชสซีเดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกับทามิยานะครับ นี่คือของทามิยานะครับ เอ็ม เอ แชสซีนะครับของทามิยาเปิดสวิตช์เหมือนกันตรงนี้นะครับ เหมือนกันนี่แหละ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือของทามิยาอันนี้คือของเขา อัตราส่วนก็วัดกันดูนะครับ ของทามิยาเขาจะมีตรงกลาง เห็นไหมครับ ตรงกลางปีกตรงกลาง นะครับสองข้าง อันนี้ไม่มีนะครับ แต่อัตราส่วนเนี่ยคือเท่ากันนะครับ เนี่ยไปด้วยกันได้นะครับ ที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับ เปิดฝามาครับ ข้างในเนี่ยเหมือนเลย เหมือน เอ็ม เอ Chassis โคตรๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ของทามิยานะครับ เปิดมา เป็นอย่างนี้ นี่ข้างในคล้ายๆกันมอเตอร์นี่ขับกลางนะครับ ขับกลางแยกสองอันนะครับ เป็นหัวปลายเอ่อปลายด้านนี้กับปลายด้านนี้นะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดที่ต่างกันเลยก็คือตัวล้อหน้าและล้อหลังครับทั้งชุดเลยครับ เป็นโช้คสปริง เราจะเห็นตรงนี้มันเด้งได้เห็นไหมครับนี่เนี่ยครับมันมีมันมีโช้คอัพทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่มาให้อย่างนี้เลยนะครับ ซื้อไปเนี่ยมันให้สองคันนะครับสองคันเลย แล้วมันก็จะคะสีคะรุ่นกันไป แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เนี่ยเนี่ยสองคันทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ มอเตอร์มีให้ในชุดเลยนะครับ ล้อหลังก็ทำได้ครับ ล้อหลังก็เป็นโช้คเนี่ยครับ โช้คเด้งจริงนะครับ อันนี้อ่ะวิธีการใส่ถ่านเหมือนกันเลยครับก็แค่เปิดด้านข้าง ไม่ต้องงัดแรงครับ เปิดด้านข้างขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใส่ถ่านเขาจะมีอยู่ให้เอาหัวถ่านนะครับ ด้านบวกใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตามนี้ครับ ด้านบวกเนี่ยครับ ด้านบวกนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ตามนี้นะครับ แล้วเราก็แค่วางนะครับ วางนี้แล้วก็ล็อกเฉยๆมันก็จะอยู่แล้วครับ อันนี้นะครับ เราก็เปิดสวิตช์ดูนะครับ หมุนเหมือนกันนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวเกาะนะครับของตัวรถนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ อันนี้คือ paint ลายสีมาเลยนะครับ paint สีเลยนะครับ สีแบบติดไปเลยครับโคตรสวยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใส่ของทามิยาได้หรือเปล่านะครับ มันใส่ได้ไหมนะครับ อันนี้ลองมาใส่ดู มันอาจจะติดโช้คเนี่ยผมว่านะปึ๊บเนี่ยติดโช้คครับผม ติดโช้คนะครับ ติดโช้ค ติดโช้คคู่หน้า ดังนั้นถ้าจะใส่ตัวนี้หมายความว่าด้านหน้าต้องเป็นเหมือนไอ้ตัวเนี้ยนะครับ คือด้านหน้าแคบ แคบแล้วมันจะมีโช้คใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่ติดไงครับ อ่ะนี่นะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บแล้วก็บิดล็อกปึ๊บอ่ะเราลองลองวิ่งดูนะครับ ลองเปิดลองวิ่งดูใส่ไปครับนะครับ ก็ความแรงก็ใช้ได้นะครับเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ยึดอะไรเลยนะ ไม่ได้ยึดล็อกอะไรเลยนะครับ นะครับ นี่ใช้ได้นะครับ เราจะมีสติกเกอร์ปิดรางมาให้ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปิดตามขอบรางตัวนี้นะครับ ปิดตามขอบข้างในให้มันเป็นลายโค้งอันนี้แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยนะครับ ก็แปะไปได้นะครับอ่ะคันนี้ครับก็จะเป็นเกาะสีทองนะครับ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ เป็นพ่นสีไปเลยนะครับ สีมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีแบบมันจะเงา metallic สวยดีครับ เหมือนไอสีในเกมรถไอเหมือนสีในเกมรถ Eternal Wing อะครับ ของ Red and Go ภาคแรกใน PlayStation หนึ่งอะครับ เนี่ย ถ้าเราทำสูตรใช่ไหมกด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ค้างไว้สักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แต่มันจะเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแบบของแต่ละคันจะเป็นสีนี้ได้ สีทองสีอะไรแล้วเขาจะ random สีให้นะครับ นี่ ลองดู เดี๋ยวผมจะลองใส่รางกระโดดเข้าไปดูนะ ว่า มันกระโดดยังไงบ้างกลัวมันจะหลุดออกจากรางเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะโดดได้ครับโดดต่ำๆนะครับโดดลอยได้นิดนึงนะครับขยับลอยขึ้นมานิดนึงเห็นอยู่นะครับเห็นไหมครับอันนี้มันสูงนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน นี่มันต่ำต่ำนิดนึงนะครับอันนี้มันสูงขึ้นมาหน่อย ถ้าปิดกาวก็น่าจะอยู่แต่อันนี้มันไม่แน่ใจว่ามันเลื่อนได้หรือเปล่านะครับถ้ารถรถคันนี้มันที่สำคัญก็คือรถคันนี้ ที่มันใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีโช้ค นะครับมันมีโช้คคือมันนิ่มไงครับเวลามันโดนอ่ะจึ๊กมันก็ ขยับได้เวลามันโดนอย่างเงี้ย ตึ๊กเนี่ยมันขยับได้ ถ้าเป็นรถที่ ไม่มีโช้คผมว่าเลื่อน นะผมว่าเลื่อนนะครับ ก็แล้วแต่เราเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้ อ่ะเหมือนเดิมนะครับเสียงมันนิ่มมากแต่แรงนะใช้ได้อยู่ นะครับอ่ะเนี่ยลอยเลยครับผมเห็นว่ามันลอยข้ามไปเลยนะครับอ่ะมีมีมี เสียวจะหลุดรางเหมือนกันนะฮะ อ่านะครับ นะครับ อ้าวนี่ครับผมก็นะครับจากคลิปนะครับก็คือถ้าเราใช้รางกระโดดสูงนะครับมีโอกาสหลุดรางได้แนะนำว่าถ้าจะใช้รางกระโดดสูงนะครับต้องเอารางไปชิดตรงทางโค้งหน่อย นะครับคือให้ให้เขามีระยะโดดหน่อยโดดจากตัวเนี้ยไปตัวนั้นโอกาสที่จะ หลุดรางเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับยิ่งถ้ามันแรงกว่านี้ผมว่าไปเลยนะครับบินไปเลยแมกนัมแน่นอนนะครับกว้างของรางนะครับนี่จากฝั่งนี้อีกฝั่งนี้นะครับห้าสิบเก้าเซนโดยประมาณ นะครับจากฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับขอบนอกนะครับ ความยาวหลังจากต่อแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ความกว้างของราง นะครับความกว้างของรางตรงนี้นะครับที่บางคนถามว่าเอ๊ะมันลงรางใหญ่ได้ไหมอันนี้ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมนี่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับโดยประมาณนะครับก็สามารถที่จะลงพวกรถแต่งอื่นๆได้นะครับเดี๋ยวความสูงนะครับความสูง นี้นะครับ อันนี้ ความสูง สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับความสูงนะครับจากพื้นถึงขอบรางตัวนี้ สี่จุดห้า เซนติเมตรก็เรียกว่า ใช้ได้ครับมาตรฐานรางนะครับมาตรฐานคือถ้ารางมันขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เซนติเมตรนะครับมันจะสามารถใส่พวกรถที่มันเป็นรถรถแต่งรถก้างที่มันใหญ่ๆได้ครับล้อเลอร์อะไรพวกนี้มันจะแบบใส่แล้วแทบจะพอดีกับรางแต่ผมไม่แนะนำหรอกเพราะว่าอย่างนี้นี่รางขยับเลยนะ ถ้ารถความแรงขนาดนั้น ขณะแค่ไอ้ตัวนี้รางมันยังเลื่อนได้เลยนะครับมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่มันก็เออใช้ได้นะครับฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัวนี้ครับรางรถชุดเล่น รถ mini four wheel ทั้งรางรถเลยกับรถให้สองคันไม่มีฐานให้ครับแต่อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบยิ่งถ้าซื้อไปสองชุดจะได้รถสี่คันบวกกับรางที่แบบวนได้ตามรูปในกล่องอีกแบบหนึ่งครับที่เอาไว้ต่อเพิ่มนะครับมันต่อกันได้นะครับซื้อไป หกเจ็ด รางก็ต่อกันได้หมดนะครับจะต่อให้มันยาวแค่ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ